ขันฟรีครับขันฟรีครับขันฟรี เชียร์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 
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เชียร์กันเชียร์กัน
เร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วเบิ้ลเลยเบิ้ลกัน ไปครับ เชียร์เลยเดี๋ยวช่องดู ไหนนี่ผีเลยดีกว่า
มันมันเลยนะ
มันแหละเราต้องเชียร์ไม่ดังเลย
โอ้ต้องเชียร์ดังเลย
เลยเลย คันนี้ เนี่ยคันนี้ ไป เราเราต้องดังๆนะ คันสามคันสาม
เร็วบังเร็ว
คันสี่คันสี่ครับ เรียกกันเนี่ยป่ะนะนี่เรียกกันเนี่ย มันต้องขั้นแปดอยู่ ถึง ตัวที่ห้าครับตัวที่ห้า หนึ่งมาแล้วครับ สองครับสอง
โอ้ นาเที่ยวลาวัน
สาม สามดอกตัวถัดไป ยังไม่เปิดครับยังไม่เปิด ไม่มีดอกครับ ตัวถัดไปกงคอนโด เรียกครับเรียก เสียดายจริงๆวันนี้ ตัวที่แปดตัวที่แปด เนี่ยตัวนี้ สองดอก สองดอกสองดอก